สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเข้าสวน สวนแตง สวนแคนตาลูปเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าแคนตาลูปของสาวบัวระยะก่อนเก็บเกี่ยวสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง อันนี้ถือว่าพามาเบิ่งก่อนที่สาวบัวสิเก็บเกี่ยวเนาะ เพราะว่าแคนตาลูปของสาวบัวตอนนี้ก็ถึงระยะที่สิเตรียมที่สิเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวสิพาทุกคนมาเบิ่งเลยว่าแคนตาลูปของสาวบัวได้ผลผลิตดีส่ำใดเนาะพี่น้อง ก็จั่งตามสาวบัวมาเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง แคนตาลูปรอบแรกของสาวบัวเนาะ ที่สาวบัวปลูกได้ น้ำหนักก็น่าสิอยู่ประมาณโลกว่าๆ แหละพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้คือก่อนที่เฮาสิเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้อง อันนี้ผลผลิตรอบแรกก็ถือว่าก็ได้ดีอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นการทดลองครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการทดลองครั้งแรก แล้วก็สาวบัวก็สิมาเว้าถึงว่าก่อนที่สิเก็บเกี่ยว มีวิธีการแบบใดที่สิเฮ็ดให้ลูกของแคนตาลูปหวาน อันนี้คือเป็นสูตรของสาวบัวเองเด้อพี่น้อง เป็นสูตรของสาวบัว แล้วก็เป็นความรู้แบบว่าส่วนตัวแบบพื้นบ้านของสาวบัวเลยเนาะ สาวบัวสิงดน้ำก่อนประมาณ 15 มื้อเนาะพี่น้อง งดน้ำเลย งดน้ำคือหมายถึงว่าเฮาบ่หดน้ำเลยเนาะพี่น้อง ปาให้ต้นมันแบบว่า ปาให้ต้นมันแห้งไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่ว่าเขาสิได้แบบถ่ายแป้งถ่ายหยังเพื่อมาเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลเนาะ ไอ้ที่เขาเจ้าว่าแหละพี่น้อง ถ้าเฮางดน้ำงดหยังก็คือเหมือนประมาณแบบว่า ก่อนที่เขาสิตายเขาก็ต้องทิ้งมรดกให้ลูกของเขาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเพิ่มความหวาน อันนี้ก็คือมันมีอยู่ในสูตรอันที่เขาเจ้าปลูกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรของเพิ่นน่ะเพิ่นสิมีวิธีการเร่งแป้งให้เป็นน้ำตาลเนาะ แต่ของสาวบัว สาวบัวสิบ่ได้เร่งหยัง มีแต่ว่าก่อนที่สิตัด 15 มื้อเนาะ สาวบัวสิงดน้ำเนาะพี่น้อง คือเว้าง่ายๆ ว่าเฮ็ดให้เครือเขาตายเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้เครือเขาตายแล้วเขาก็สิได้ถ่ายทุกอย่างมาอยู่ที่ลูกของเขาทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเขาก็สิมีรสชาติที่แบบว่าหวานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันอาจสิบ่ได้หวานเจี๊ยบเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิหวานได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเฮาปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีเนาะ เฮาบ่ได้มีสารเร่งความหวานหรือว่าสารเร่งอิหยังต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็ปลูกแบบวิธีธรรมชาติ เฮาก็ดัดแปลงเอาเนาะพี่น้อง ดัดแปลงเอา นี่ล่ะ อันนี้คือเป็นสไตล์ของสาวบัวเนาะพี่น้อง อิหยังที่ฮู้มา เฮาก็มาดัดแปลงเนาะพี่น้อง มาดัดแปลงให้มันเป็นในแบบสไตล์ของเฮาเองเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีเนาะพี่น้อง ปลูกแบบสไตล์ของเฮาเอง เฮาก็ต้องเฮ็ดในสไตล์ของเฮาเอง เพียงแต่ว่า เฮาอาจสิไปปรับปรุงเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เฮาไปเรียนรู้มาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรียนรู้ในไส เรียนรู้ในการนี่ล่ะ เข้าไปเบิ่งอันช่องทางนั่นช่องทางนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าในช่องทางต่างๆ ที่สาวบัวเข้าไปเบิ่งกะหลายๆช่องทางเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันดอกพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องมาจับจุดเอาเองเนาะ จับจุดเอาเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษาอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ผลผลิตในรอบแรกของสาวบัวกะถือว่าพอได้อยู่เนาะพี่น้อง พอได้อยู่ พอได้อยู่ นี่แหละ ลูกกะบ่น้อยบ่ใหญ่ น้ำหนักกะสิอยู่ที่ประมาณกิโลกว่าๆพี่น้อง อยู่ที่ประมาณกิโลกว่าๆนี่แหละต่อลูกหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าเป็นที่พอใจเนาะพี่น้อง พอใจในระดับหนึ่งเนาะ นี่ล่ะ กะมีหยังสาวบัวกะสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง กะหวังว่าพี่น้องคงสิบ่เบื่อเนาะพี่น้อง กะจั่งใดกะฝากไว้นำแหน่เด้อ สำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามให้นำเนาะ แล้วกะสาวบัวกะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่คอยติดตามรับชม คอยให้กำลังใจสาวบัวตลอดมา